ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐในเดือนนี้ลดลงต่ำสุดในรอบกว่า 2 ปี แถมยังเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการไว้ด้วย ที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือการคาดการณ์เงินเฟ้อในระยะยาวของผู้บริโภคกลับพุ่งสูงขึ้นมากที่สุดนับตั้งแต่ปี 1993 คนอเมริกันคาดว่าราคาสินค้าในประเทศจะขึ้นเฉลี่ย 3.9% ต่อปีในช่วง 5-10 ปีข้างหน้า เป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบกว่า 30 ปีเลยทีเดียว ส่วนการคาดการณ์เงินเฟ้อในระยะสั้นหรือในอีก 1 ปีข้างหน้าก็สูงขึ้นเช่นกันครับ คนอเมริกันคาดว่าราคาสินค้าจะขึ้นเฉลี่ย 4.9% ใน 1 ปี ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ลดลงอย่างน่าตกใจ มีสาเหตุมาจากนโยบายภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองครับ เมื่อขอบเขตของนโยบายภาษีขยายวงกว้างขึ้น ผู้บริโภคชาวอเมริกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนทางการเมือง ก็เริ่มกังวลมากขึ้นว่าภาษีที่เพิ่มขึ้นเหล่านี้ สุดท้ายแล้วจะทำให้ราคาสินค้าแพงขึ้น และจะกระทบกับประชาชนผู้บริโภคทุกคน ถึงแม้ว่าอัตราเงินเฟ้อจะดูเหมือนชะลอตัวลงในเดือนที่ผ่านมา แต่ถ้าแรงกดดันด้านราคายังคงอยู่แบบนี้ ก็มีความเสี่ยงสูงที่คนทั่วไปจะลดการบริโภค ลดการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็นลง ผลสำรวจยังบอกอีกว่าความคาดหวังเกี่ยวกับสถานะการเงินส่วนบุคคลของผู้บริโภคลดลงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เลยครับ แถมคนส่วนใหญ่ยังมองว่าโอกาสที่ตลาดหุ้นจะเติบโตในปีหน้าก็น้อยลงด้วย ผู้บริโภคจำนวนมากพูดถึงความไม่แน่นอนสูงเกี่ยวกับนโยบายและปัจจัยทางเศรษฐกิจอื่นๆ การเปลี่ยนแปลงนโยบายเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งทำให้ผู้บริโภควางแผนสำหรับอนาคตได้ยากมาก ไม่ว่าใครจะชอบนโยบายแบบไหนก็ตามนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ 48% ของคนที่เขาไปสัมภาษณ์พูดถึงเรื่องกำแพงภาษีนำเข้า ก่อนที่คน survey จะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำครับ นักเศรษฐศาสตร์จาก Bloomberg Economics ก็ออกมาให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าผลสำรวจความเชื่อมั่นผู้บริโภค สะท้อนให้เห็นว่าผู้บริโภคเริ่มกังวลมากขึ้นเกี่ยวกับโอกาสในด้านการงานและรายได้ของพวกเขาด้วย